สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนสามัคคีราษฎร์บำรุงครับ
โรงเรียนสามัคคีราษฎร์บำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ สามศูนย์เจ็ด หมู่ที่สอง ถนนเลียบคลองสาม ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ประกอบด้วยนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่สองและสาม จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบหก คน ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หก จำนวน เก้าร้อยสอง คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าสิบแปด คน โรงเรียนสามัคคีราษฎร์บำรุงได้เริ่มปลูกสร้างขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ และแล้วเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ด้วยความริเริ่มของนายไสวกลับวง ครูใหญ่โรงเรียนประชาบาล ตำบลคลองสาม และนายเล็ก สิริโต ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง พร้อมด้วยประชาชนชาวตำบลคลองสาม จากที่ดินกองมรดกของหม่อมราชวงศ์สุวพันธ์ สนิทวงศ์ณอยุธยา ซึ่งอุทิศให้ปลูกสร้างโรงเรียนจำนวน สิบ ไร่ โรงเรียนสามัคคีราษฎร์บำรุง มุ่งพัฒนาคุณธรรม ไหว้งามอย่างไทย รักษาไว้ซึ่งสิ่งแวดล้อม พร้อมรับเทคโนโลยี น้อมนำวิถีเศรษฐกิจพอเพียง สร้างทักษะให้กับผู้เรียน โดยผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรม โดยให้ทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา นำไปสู่การพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลที่มีความรู้ ความสามารถ ตามมาตรฐานตัวชี้วัดของการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป้าประสงค์ของโรงเรียน หนึ่ง นักเรียนมีโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน สอง จัดการเรียนการสอนโดยยึดแนวและนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษา สาม พัฒนาผู้เรียนในทุกด้านอย่างเต็มศักยภาพ สี่ จัดกิจกรรมเอื้อต่อการเรียนการสอนทั้งในและนอกบริเวณโรงเรียน ห้า ประสานงานกับองค์กรอื่นๆ เพื่อยกระดับมาตรฐานการศึกษา หก จัดทำแผนปฏิบัติ หก จัดทำแผนปฏิบัติการ โดยสอดคล้องกับนโยบายของรัฐในการจัดการศึกษา เจ็ด ผู้เรียนสร้างสรรค์ผลงานอย่างหลากหลายตามความถนัดและความสนใจ แปด ส่งเสริมพัฒนาความรู้ความสามารถของครูผู้สอนอย่างสม่ำเสมอ อัตลักษณ์ของโรงเรียนสามัคคีราษฎร์บำรุง ไหว้งามอย่างไทย โรงเรียนสามัคคีราษฎร์บำรุง มีโครงสร้างการบริหารงาน โดยแบ่งเป็นสี่ฝ่ายงานด้วยกัน ซึ่งนำโดย นายดำเนินคำดา ผู้อำนวยการโรงเรียน นางวีรวรรณเล็กวงศ์ หัวหน้าฝ่ายงานบริหารงานงบประมาณ นางสาวลัดดาวรรณศักดิ์ธรรมเจริญ หัวหน้าฝ่ายงานบริหารงานบุคคล นางกิ่งกมลเพียราช หัวหน้างานบริหารงานทั่วไป และนางสุภาพรหลายสกุล หัวหน้าฝ่ายงานบริหารงานวิชาการ ปัจจุบันโรงเรียนสามัคคีราษฎร์บำรุง มีข้าราชการครูจำนวน สี่สิบสาม คน ครูอัตราจ้างจำนวน หก คน ครูธุรการจำนวน หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน หนึ่ง คน รวมครูและบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน ห้าสิบสอง คนโรงเรียนสามัคคีราษฎร์บำรุง พัฒนาการจัดการเรียนการสอนที่ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีอุปกรณ์ ห้องเรียนเสริมทักษะ และนวัตกรรมที่เสริมสร้างการเรียนรู้ อีกทั้งมีการจัดหลักสูตรเสริมทักษะทางด้านภาษาอังกฤษ โดยมีการจัดการเรียนการสอนแบบห้องเรียนพิเศษ English Program นอกจากนี้ โรงเรียนยังส่งเสริมและปลูกฝังด้านคุณธรรมจริยธรรม ทักษะชีวิตที่ดำเนินตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และเท่าทันความรุดหน้าของเทคโนโลยีในปัจจุบัน ตามปรัชญาของโรงเรียนดังที่กล่าวว่า โรงเรียนสามัคคีราษฎร์บำรุง มุ่งพัฒนาคุณธรรม นำสู่ทักษะกระบวนการเรียนรู้ เชิดชูภูมิปัญญา รักษาสิ่งแวดล้อม พร้อมรับเทคโนโลยีโรงเรียนสามัคคีราษฎร์บำรุง มีผลงานและรางวัลในปีที่ผ่านมาดังนี้ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทหญิง ป หนึ่ง ถึง ป หก กิจกรรมการแข่งขันทำน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก กิจกรรมการแข่งขันซูโดกุ ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก และกิจกรรมการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท ระดับ ป สี่ ถึง ป หก รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยนางสาวจิรนันท์นาคสุขศรี ผู้ดำเนินโครงการ โรงเรียนสะอาด การศึกษาเด่น เน้นมารยาท ปราศจากยาเสพติด ไม่ใช่เพียงแค่คำขวัญประจำโรงเรียนเท่านั้น
โรงเรียนเด่นแห่งนี้คือสามัคคีราชบำรุง
หากยังเป็นนโยบายและแนวทางปฏิบัติให้โรงเรียนมุ่งพัฒนา
ด้วยจิตใจหมายมุ่งพัฒนาวิชาการ
อีกทั้งยังปลูกฝังให้ลูกสามัคคีราษฎร์บำรุงของเราเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติสืบไป
พร้อมเทคโนโลยีนักเรียนเรียนดีมีคุณธรรม ทำพวกเราทำสามัคคีมีวินัยไว้งามอย่างไทย รวมใจให้เป็นหนึ่งเดียว น้ำเงินและเขียว สีรวมแห่งสถาบัน